ทำถึง เจนนี่BLACKPINK ออกงานล่าสุดเตะตาคนทั้งงาน เป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันศิลปินไอดอลสาวเจนนี่BLACKPINK คือเจ้าของตำแหน่ง House Ambassador ของ Chanel บ่อยครั้งเธอจึงปรากฏตัวร่วมงานบ่อยๆ ทั้งในเกาหลีและหลายประเทศทั่วโลก ล่าสุด สาม กรกฎาคมงาน pop-up ภาพถ่าย Coco Crush ของ Chanel จัดขึ้นที่ Anderson Sea เกาหลีใต้ โดยจัดแสดง brand ambassador ชื่อดังอย่างเจนนี่BLACKPINK ซึ่งมักได้รับฉายาว่า Human Chanel งานดังกล่าวได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยมีรายชื่อแขกผู้มีเกียรติมากมายไม่ว่าจะเป็นนักแสดงพักซอจุน อีแจอก กงยอง ชเวซูยอง โจโบอา จอนโยบิน และคิมโซยอนรวมไปถึงศิลปินยองฮุนเดอะบอยส์และซึงมินสเตรคิดส์